กราบเรียนท่าน นายกสภาประธานพิธีนะครับคณะกรรมการ สภาและก็คณาจารย์และผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ
ใกล้ๆ
ไม่ดังแล้วดังแล้ว แต่ ก็ โดยเฉพาะพวกบัณฑิตนะครับ ขอให้เริ่มต้นหรือว่าเริ่มมาแล้วก็ตามต่อ นะครับก็คือคิดก่อนคิด และอย่าลืมค้นนะครับ แต่ค้นก็อย่าลืมต่อไปก็คืออ่าน ก็อย่าไปใช้ก๊อปปี้หลอกนะฮะ ขอให้อ่านนะฮะอ่านแล้วก็ผ่านการวิจารณ์ซะหน่อยคือประเมิน แล้วจึงเขียนท่านก็จะประสบความสำเร็จถ้าคิดดี นะฮะค้นดี อ่านดี เขียนดีก็จะ สำเร็จครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์บุญธรรมครับ